บรรทมของ แม่ทัพนพดลพร้อมไปด้วยเสวีกษัตริย์ประกายฟ้า
ถ้าหากว่าไม่รังเกียจฟ้าหญิง
พระองค์และหีบนี้จะเอาไว้ตรงไหนก่อนดี
หีบนี้มันเป็นสัญลักษณ์ที่ทำให้เรานั้น ได้อยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นแล้วจะวางไว้บนหัวนอนพระเจ้าค่ะฟ้าหญิงก่อนจะนอนขอถอดมงกุฎก่อนได้ไหมมันเบี้ยวไปหมดแล้ว
ก็ดีเหมือนกัน
ถอดมงกุฎก่อนนอน วางไว้ เออ
เออเบียร์คนเอา
เออ ฟ้าหญิง แล้วเป็นเช่นไรบ้าง บ้านเมืองน่ะ เวลาที่ฟ้าหญิงปกครองอยู่ยังมีเรื่องระแคะระคายใจหรือเปล่า
ไม่มีเพคะพระองค์
ถ้าหากว่าบัดเวลานี้ เรานั้นได้เป็นกษัตริย์ ปกครองแผ่นดินนี้แทนเนื่องจากเปิดหีบได้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น กฎก็ต้องเป็นกฎ เราสั่งอะไรทุกคนก็ต้องเชื่อ ตอนนี้เนี่ยก็ถึงเวลาแล้วเราพักผ่อนกันเถอะนะฟ้าหญิง
อย่างที่แม่ทัพนพดลพร้อมด้วยองค์หญิงประกายฟ้ากำลังบรรทมอยู่นั้น มีมัจจุราชหมายจะมาเอาชีวิตแฝงกายมากับในความมืดเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรติดตามชมต่อครับ
ยามสอง ย่อง เข้ามา มันเป็นเวลาคนหลับ มึงต้องเป็นผี ลมพับ วันนี้กูจะสับ ไม่สน ชีวิตของมึง ต้องถึงจุดจบ ตายแน่ไอ้นพดล
มันจะอยู่เลยเฮ้ย ทหารปล่อยไฟมีคนลอบของมาชนเรา
นพดล วันนี้กูเป็นมัจจุราช จะเอาชีวิตของมึงให้ได้
ถ้าคิดอยากจะเอาชีวิตเราข้ามศพเราไปก่อน
ระวังตัวนะเพคะ
ว่าหญิงระวังตัวด้วย
ขุนพลปาวิระหมายจะมาเอาชีวิตแม่ทัพนพดลเพราะแม่ทัพนพดลเพียงคนเดียวทำให้ขุนพลปาวิระ
เข้ามา
ต้องพลาด สิ่งที่ต้องการอยากจะได้เสียทุกสิ่งทุกอย่างเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรติดตามชมไปเรื่อยครับ
ตอนนี้กูไปไหน
เราขอหยุดพักทางด้านนี้ไว้ก่อนครับ
สวัสดีครับนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่แรกเล่นลิเกก็ไม่เห็นใครนะครับพอออกมาอีกทีนะครับท่านผู้ชมก็ มาให้กำลังใจกับพวกเราเหมือนเดิมนะครับก็ดีใจมากครับที่เห็น หน้าท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่เคยมามอบกำลังใจให้กับพวกเราตลอดนะครับก็กราบสวัสดีนะครับวันนี้เป็นวันเปิดเปิดวิกในรอบสัปดาห์แรกของพวกเรานะครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับนะที่ท่านให้เกียรติมาชมผลงานการแสดงแล้วก็มามอบกำลังใจให้กับพวกเรานะครับศิลปินทุกๆคนนะครับก็ ตลอดระยะเวลาครับก็สองจะสามเดือนแล้วครับที่ท่านมอบกำลังใจแบบนี้เหมือนเดิมตลอดมานะครับถ้าหากว่าท่านไม่ติดธุระที่สำคัญจริงๆท่านก็จะไม่ไปไหนครับท่านก็จะมาตรงนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ยังให้ความรักกับพวกกระผมแล้วก็ทางด้านหัวหน้าของพวกเราอย่างตลอดนะครับแล้วก็กราบสวัสดีทางด้านผู้ชมทางด้านไลฟ์สดด้วยนะครับที่เข้ามาชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับให้กับ พวกเรานะครับ ศิลปินทุกๆคนนะครับก็ ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับเราก็แสดงกันประมาณสามวันนะครับไปหยุดกันอีกทีก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบเรากลับมาเล่นก็คือสามสิบเอ็ดนะครับซึ่งตรงกับเป็นวันพุธพอดีนะครับนะฮะก็ ฝากกันเยอะๆนะครับสำหรับงานวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะครับก็ถ้าไม่ติดธุระนะครับอยากให้ไปกันนะครับเพราะว่าเราอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ชมฟอร์มใหญ่ๆของพวกเรานะครับทีมงานใหญ่ๆของพระเอกไอซ์อนันต์นะครับว่าแสงสีเสียงตะการตานั้นยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับก็อยากให้ไปกันเยอะๆนะครับนะไปเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับก็ขอบคุณนะครับไม่ว่าจะเป็น ของฝากต่างๆนะครับที่ท่านมามอบให้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินหรือว่าขนมนมเนยนะครับทุกๆอย่างนะครับที่ ท่านหยิบยื่นนะครับ ให้กับพวกเราชาวคณะนะครับสวัสดีนะครับคุณแม่นะครับนะสวัสดีครับวันนี้ก็อาจจะมีฝนเนี่ยตกมาดักหน้าท่านผู้ชมหน่อยครับนะแต่ว่าก็ทำอะไรท่านผู้ชมไม่ได้แล้วครับท่านผู้ชมก็ต้องมาตรงนี้อยู่แล้วนะครับก็ขอบคุณนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับก็ฟังเพลงกันไปเรื่อยๆนะครับฟังเพลงกันไปเพราะๆนะครับถ้าหากว่าท่านหิวก็เชิญรับประทานอาหารก่อนนะครับร้านของคุณป้านันของเรานะครับ ร้านหนึ่งเดียวของพวกเรานะครับแล้วก็ ศิลปินวันนี้ครับก็อยู่กันครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายนะครับนะฮะวันนี้คุณน้อยๆหน่อยก็อาจจะไม่อยู่นะครับเดินทางมาถึงกลางทางด่วนและมากับเพลงวิชานะครับ รถเสียครับกลางทางด่วนก็เลยต้องเหมารถกลับกันไปอีกนะครับพ่อไอ้ลูกกับแม่นะครับ เจ้าคิงกับน้องน้อยนะครับในช่วงนี้ฟังจากศิลปินฝ่ายนางนะครับผิดพลาดพลั้งไปนะครับ ไม่พึงพอใจอะไรไปบ้างกราบขออภัยนะครับขออภัยจริงๆนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ พศ จะเปลี่ยนหมุนเวียนสักกี่สิบครั้ง ใจฉันก็ยังก็ยังก็ยังรักเธอ เลขพศ เปลี่ยนปีเดือนเคลื่อนไปเสมอ ใจฉันก็ยังรักเธอไม่เคยแปรเปลี่ยนตา ม ความรักฉันมันเจอกันไม่ว่าปีไหนพอสอเคลื่อนไปเคลื่อนไปเคลื่อนไป เลือม สอขอสอจากดวงใจก็คือฟ้างาม อ้อมกอดฟ้า สีครามโอบเราให้มาแนบชิด ฉันรักเธอ รักเธอ สุดๆไม่มีวันหยุด แม้แต่เสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่เธอมา มาเป็นเจ้าชีวิต ประตู ใจก็ปิด ไม่เคยคิดรักใคร พอสอ จะเปลี่ยนหมุนเวียนก็ช่างพอสอ ใจฉันยังรอ ยังรอยังรอฝัน ไฟ เลขพอสอเปลี่ยนปีเดือนจะเคลื่อนผ่านไป ช่างพอสอมันเป็นไร แต่หัวใจ ฉันไม่เปลี่ยนตาม
ข้างหลังดูสายคอมไว้หน่อยครับ
สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ
ด้านหลังเนี่ย
นะคะถ้าชอบเพลงไหนนะคะขอเข้ามาได้นะคะถ้าร้องได้จะร้องให้ฟังนะคะ ลง แม้แต่เสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่เธอมา มาเป็นเจ้าชีวิตประตู ใจก็ปิด ไม่เคยคิดรักใคร จะเปลี่ยนหมุนเวียนก็ช่างพอสอ ใจฉันยังรอ ยังรอยังรอฝัน ไฟ เลขพศ เปลี่ยนปีเดือนจะเคลื่อนผ่านไป ช่างพศมันเป็นไร แต่หัวใจ ฉันไม่เปลี่ยนตามขอบคุณมากนะคะสำหรับรางวัลที่มอบให้นะคะ
ครับ
ไม่มาแต่ว่าฝากมานะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เป็นสิ่งที่สวยงามนะฮะ
นะคะเดี๋ยวฟังจากหญิงอีกสักเพลงหนึ่งนะคะ เลย
เหรอสิ
มองทุ่งสีทองเศร้าสวงต้นข้าวนมลวงโค้งลงถอยคมเขียว ท้อ เราเศร้าอยู่คนเดียวข้าวรอคอยคนเกี่ยวดังฉันเฝ้ารอเธอมา เคยให้สัญญาต่อกัน เคยพร่ำรำพัน ว่าจะไม่ลืมบ้านนา รอจนข้าวออกรวงอีกคราอยู่ไหน คนเคยสบตามองหา ไม่มีแม้ เงา สัญญา สัญญาบ้านทุ่ง ลืมของลืมคุ้ง ลืมทุ่งลืมรักสองเรา ชะเง้อรอยิ่งรอยิ่งขอยิ่งเหงา กลายเป็นสัญญาเศร้าๆเมื่อเธอ
สู้ฝนนะ
นั้นลืมวาจา มองทุ่งสีทองคราใด ยิ่งปวดหัวใจ เมื่อใดที่คิดขึ้นมา เมื่อดังคนไข้ รอยาอยากให้เธอรู้ว่า มันทรมานเหลือเกินขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับพวงมาลัยที่มอบให้ด้วยนะคะ
ก็อย่าลืมนะครับฝากวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับนะเราอยากให้ท่านว่างกันทุกคนนะครับอยากให้ไปนะครับ ไหนๆเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับนะ ไม่ไกลฮะหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลนะฮะ
สัญญาสัญญาบ้านทุ่ง ลืมของลืมคุ้ง ลืมทุ่งลืมรักสองเรา ชะเง้อรอยิ่งรอยิ่งขอยิ่งเหงา กลายเป็นสัญญาเศร้าๆเมื่อเธอ นั้นลืมวาจ มอง ทุ่งสีทองคราใด ยิ่งปวดหัวใจ เมื่อใดที่คิดขึ้นมา เมื่อดังคนไข้รอยา อยากให้เธอรู้ว่า มันทรมานเหลือเกิน ขอบคุณค่ะ
ถ้าเกิดตรงกลางมันบังนะครับก็
ขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวฟังจาก
ครับ
นักร้องท่านต่อต่อไปเลยนะคะ
ถ้าร่มมันบังก็ขยับนั่งดูข้างๆกันได้นะครับจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ
เดี๋ยวฟังจากเพลงผู้ชงดาวรุ่งต่อเลยนะคะ
ครับโลโลโล
ครับกราบสวัสดีนะครับ